สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหน่วยล่างสูตรที่สองนะครับหน่วยล่างสูตรที่สองนะครับแนวทางย้อนหลังสิบสองงวดด้วยกันนะครับเริ่มวันที่สองพฤษภาคมหกสี่นะครับสองพฤษภาได้เลขหนึ่งเป็นเลขดับนะครับหลักหน่วยเป็นเลขแปด สิบหกพฤษภาสองเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขสี่ หนึ่งมิถุนาสามเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขห้า สิบหกมิถุนาสองเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ด หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขเก้า สิบหกกรกฎาคมนะครับห้าเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ หนึ่งสิงหาสองเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขเก้า สิบหกสิงหาสองเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขสาม หนึ่งกันยาหนึ่งเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขเก้า สิบหกกันยาหกเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ หนึ่งตุลาแปดเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขสามนะครับผมแล้วก็วันที่สิบหกตุลานะครับหมื่นพันบวกหนึ่งคงที่ หมื่นพันบวกหนึ่งคงที่นะครับผม เจ็ด แปดเป็นสิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกได้หกเป็นเลขดับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ